มึงเหี้ยมากมึงให้ซามาเนียพลาซ่าของจีนน่ะมาเปิดในไทยแล้วมันไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มมันไม่ต้องเสียภาษีสรรพสามิต ภาษีนำเข้า มึงทำอย่างนี้ได้ยังไง คนไทยตายหมด แค่ให้มันมาเปิดห้างในไทยเราก็ตายแล้ว นี่ไม่เก็บภาษีมูลค่าเพิ่มแต่พวกกูต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม คุณผู้ชมคิดดูสิ ฉันสั่งกาแฟมาขายสั่งผลิตกาแฟมาขายผลิตชาเลมอนเบอร์รี่มาขายไฟเบอร์มาขายฉันต้องเสียภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่นี่คนจีนเอาสินค้ามาขายมาเปิดห้างในไทย มันจะเปิดอีกไม่กี่เดือนเนี่ยซามาเนียพลาซ่า มันไม่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มมันไม่ต้องเสียภาษีนำเข้า ไอ้ประยุทธ์มึงทำอย่างนี้ได้ยังไงทำไมมึงเหี้ยอย่างนี้มึงเลวอย่างนี้ แล้วคนไทยจะอยู่ได้ยังไงคนไทยจะทำมาหาแดกอะไร ก็เท่ากับคนจีนเนี่ยมันมาฮุบไปหมด ทุกวันนี้มันมาเปิดร้านอาหารแข่ง ทั้งห้างเลยอินทาสแควร์มีแต่ต่างด้าวเท่านั้น ข้างล่างแถวบ้านกูนี่ต่างด้าวเท่านั้น คนไทยเจ๊งกันหมดคนไทยไม่มีปัญญา มึงทำอย่างนี้ได้ยังไงไอ้ประยุทธ์ไอ้สัตว์ มันไม่ต้องเสียพวกภาษีมูลค่าเพิ่มแต่พวกกูต้องเสีย เนี่ยกูผลิตโกโก้เอามาขายเนี่ยช็อกโกแลตมอคค่ากูต้องเสียละเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กูผลิตชาเลมอนเบอร์รี่มาขายเนี่ยกล่องนึงเนี่ยกูขายสองร้อยกูต้องเสียภาษีละเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มึงทำอย่างนี้ได้ยังไงไอ้ประยุทธ์มึงจะฆ่าคนไทยให้ตายทั้งประเทศเหรอ แค่มันมาเปิดในประเทศเราก็ไม่ควรให้มันเปิดแล้วเพราะมันมาแย่งเราทำมาหากิน พวกเราต้องกลายเป็นขี้ข้ามันหมดตอนนี้ต่างด้าวครองเมืองแล้วเดินไปตรงไหนก็เจ้าของเป็นต่างด้าวหมด พวกเฮียเนี่ยมันมาเนี่ยมันมา มันไม่ได้รักประเทศไทยมันมามาโกยเงินแล้วกลับประเทศมันแล้วประยุทธ์มึงทำได้ยังไง มึงให้ห้างซามาเนียเนี่ยมาขาย ไม่เก็บภาษีมูลค่าเพิ่มไม่เก็บภาษีนำเข้า แต่พวกกูคนไทยกูต้องเสีย ฉันเสียภาษีเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยคุณผู้ชมรู้ไหมอ่ะ ล้านหนึ่งฉันต้องเสียภาษีอ่ะเจ็ดหมื่น คือหนึ่งล้านบาทฉันต้องจ่ายให้รัฐบาลเจ็ดหมื่นบาท แล้วไอ้พวกจีนมันมาเปิดห้างอะซามาเนีย ประยุทธ์มึงยอมอย่างนี้ได้ยังไงมึงเหี้ยมาก เดี๋ยวมึงก็ไปแล้วแต่กูขอร้องรัฐบาลใหม่เลยแก้กฎหมายไม่ได้ ถ้ามันอย่างนี้มันไม่ต้องเสียภาษีมันก็มันก็ขายคนเดียวสิ ใครๆ